โปรโมชั่นพิเศษถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ เพียงช้อปปิ้งผ่าน YouTube Product Tag แบบโดยตรงจากคลิปนะคะ ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท รับเงินคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ coin สูงสุด ห้าพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตุกับมิเน่ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด แปด คู่ เริ่มแข่งกันตั้งแต่หัววันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของบ้านเขาวันมาร์ตินลูเทอร์คิงค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราทั้งสองคนจะเล่าให้กับทุกคนฟังภายในเวลา ยี่สิบ นาที แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะเพื่อนๆ ตูนไม่อยากให้เพื่อนพลาดโปรโมชั่นนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ coin back ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่คลิกลิงก์ Product ที่ตูนปักไว้ให้ค่ะในคลิปนี้นะคะ ตูนจะแปะลิงก์ Product ของทาง Anta Thailand เนี่ยไว้ให้เพื่อนๆแบบครบถ้วนเลย เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะช็อปอันไหนนะคะ แต่ว่าต้องเป็นการคลิกลิงก์โดยตรงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็น Product ชิ้นนั้นเท่านั้นที่สั่งซื้อค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ coin back ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
คือสมมติว่าถ้าเราซื้อเสื้อประมาณสักพันห้า
ใช่ค่ะ
ก็จะได้ coin back กลับมาเจ็ดร้อยห้าสิบเลยเหรอครับ
ถูกต้องเก่งมากเลยค่ะ
โอ้ดี
โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้มีถึงแค่สิ้นเดือนเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ ดังนั้นห้ามพลาดเด็ดขาด ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ขออีกนิดนึงค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ เริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะคะ Cleveland Cavaliers รับการมาเยือนของ Phoenix Suns ค่ะ เป็นการเจอกันครั้งแรกจาก สอง ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้
สำหรับ Cleveland Cavaliers นะครับในเกมวันนี้พวกเขาไม่มีเอเวนโมบรีที่มีอาการเจ็บน่อง และก็ไม่มีสำรองทีเด็ดอย่างคาริสเลเวิร์ดนะครับที่เจ็บข้อมือ และก็ไม่มีไอแซคโอโคโรที่เจ็บไหล่ ในขณะที่ทาง Phoenix Suns ตัวหลักอยู่กันครบนะครับรวมถึงนิกริชาร์ดครับที่เพิ่งเทรดเข้ามา ตอนนี้เนี่ยลงเป็นตัวจริงเกมที่ผ่านมาทำได้ดีมากๆเลยเริ่มเกมในวันนี้ทั้งสองทีมถือว่าต่อสู้กันได้ดีนะครับ แต่พอเข้าสู่ช่วงควอเตอร์ที่สองเราเริ่มเห็นความต่างครับ เพราะว่า Phoenix Suns ทำแต้มแทบไม่ได้เลย เควินดูแรนต์ในวันนี้ ยี่สิบสาม แต้ม เจ็ด rebound ก็ยังถือว่าแต้มไม่ค่อยสูงนะครับ แม้ว่าจะยิง field goal ได้ดีก็ตาม แต่ว่าเดวินบุ๊กเกอร์ในวันนี้ตัวของเขาเหมือนจะหาจังหวะในการเล่นเกมบุกของตัวเองไม่ได้เลยครับ วันนี้มีเพียงแค่ สิบห้า แต้มไม่ว่าจะเป็นการยิง สอง หรือว่า สาม คะแนนไม่ดีเลยครับ นี่ถือว่าเป็นเกมแรกในช่วง หก เกมหลังสุดที่ตัวของเดวินบุ๊กเกอร์ไม่สามารถทำแตะระดับ สามสิบ แต้มได้ ที่เหลือก็ไม่ไหวครับ ไม่ว่าจะเป็นไรอันดันนะครับ หรือว่าจะเป็นนิกริชาร์ดอย่างที่บอก รวมไปถึงรอยส์โอนิลวันนี้ก็ไม่มีสักแต้ม
อืม
แบรดลีย์บิลในฐานะตัวสำรองก็ยังคงมีฟอร์มที่น่าผิดหวังครับ เจอคลิปแลนด์ค่อยๆไล่อัดนะครับโดนแวนมิเชลเนี่ยกดคนเดียวถึง ยี่สิบสาม แต้มจาก สามสิบสาม แต้มของตัวเองในช่วงครึ่งหลัง ดาเลสกาแลนก็เบาๆครับ สิบหก แต้ม จาเลตอาเลนวันนี้แม้ว่าไม่มีเอเวนโมบรีแต่ก็จัด double double ให้กับทางทีมได้ สิบสอง แต้ม สิบเอ็ด rebound ในท้ายที่สุดคลิปแลนด์คาเวียสก็อัดฟินิกซ์ซันส์ยับเลยครับ หนึ่งร้อยสิบแปดต่อเก้าสิบสอง สมแล้วล่ะครับที่เป็นทีมอันดับหนึ่งของลีกอย่างต่อเนื่อง
Cleveland Cavaliers นะคะ ตอนนี้ชนะ สามสิบหก แพ้เพียงแค่ หก เท่านั้นเองค่ะ
อืม
ในบ้านแพ้ สอง เกม ชนะ ยี่สิบเอ็ด เกม เจอทีมจากฝั่งตะวันตกชนะ สิบสาม เกม แพ้เพียงแค่เกมเดียวแพ้ โอ เค ซี Thunder ที่ผ่านมา คือเรียกว่าตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลมานี่คือแรงดีไม่มีตกเลย ตอนแรกเรายังคิดนะคะมิเน่ว่าแคฟเนี่ยออกตัวในช่วงต้นฤดูกาลดีขนาดนั้น เอ๊ะ เดี๋ยวไปไปช่วงช่วงแบบเกือบเกือบกลางฤดูกาลจะแผ่วหรือเปล่า แต่ตอนนี้พวกเขาแสดงให้แฟนๆทุกคนเห็นแล้วค่ะว่าไม่แผ่วเลยจริงๆ
จริง พูดถึงความแรงนะครับ เราไปต่อกันอีกทีมหนึ่งที่ไม่คาดคิดเลยว่าในฤดูกาลนี้จะมาดีขนาดนี้นั่นคือ Detroit Pistons วันนี้เดินทางไปเยือน Houston Rockets ดีทรอยต์ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีมากๆนะครับวันนี้พวกเขาเดินทางไปเยือนทีมอันดับสองของฝั่งตะวันตกอย่าง Rockets ก็มาดีไม่มีแผ่วเลย ทางดีทรอยต์เนี่ยเป็นฝ่ายออกตัวดีนะครับเป็นฝ่ายนำไปก่อนทาง Rockets เนี่ยได้เฟร็ดแวนฟลีตวันนี้ ยี่สิบ แต้ม ห้า rebound ขโมยอีก หก ครั้งยิง สาม คะแนนไป ห้า ลูกเฟร็ดแวนฟลีตยังถือว่าเป็นนักกีฬาที่ประสบการณ์สูงนะครับนำน้องๆในทีม ร่วมกับเจเรนกรีนนะครับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ฝั่งตะวันตกคนล่าสุดครับวันนี้ฟอร์มอาจจะไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้นนะครับแต่ก็ทำไป สิบเก้า แต้มยิง field goal ในภาพรวมอาจจะไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ได้หายไปจากเกมนะครับพยายามทำให้กับทางทีมอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองทีมเนี่ยจบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ เกมเนี่ยเริ่มมาเห็นความต่างในช่วงครึ่งหลังครับโดยเฉพาะ quarter ที่ สาม กลายเป็นเคทคันนิงแฮมโชว์เขากดคนเดียวถึง สิบเก้า แต้มนะครับจาก สามสิบสอง แต้มของตัวเอง จบเกมในวันนี้ทำไป สามสิบสอง แต้ม เก้า rebound เจ็ด assist โชว์ฟอร์มลุ้น All Star ครั้งแรกในชีวิต
ค่ะ
และส่วนตัวก็มั่นใจว่าเคทคันนิงแฮมติด All Star อย่างแน่นอนจาเลนดูเล่นวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ สิบหก แต้ม สิบสี่ rebound ครับ เป็น double double ชั้นยอดต่อสู้กับอัลเปเรนเชนกุนได้อย่างสบายๆ แถมได้สำรองอย่างมาลิกบิสซี่อีก สิบเจ็ด แต้มนะครับ มาลิกบิสซี่นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์เอามาเสริมให้กับน้องๆในทีม Detroit Pistons ครึ่งหลัง Detroit Pistons เนี่ยนำแบบม้วนเดียวจบเลยนะครับ บุกมาเอาชนะ Houston Rockets ได้อย่างไม่น่าเชื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดต่อเก้าสิบหก ในเกมวันนี้ Detroit Pistons เนี่ย rebound ดีกว่ามากเลยนะครับ แต้มวงในก็ดีกว่า
อืม
แม้ว่าพวกเขาจะ turnover เยอะกว่า Houston Rockets ก็ตาม แต่จังหวะที่ทาง Rockets turnover ปุ๊บเนี่ย พวกเขาเปลี่ยนเป็นแต้มได้มากกว่า นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุว่าทำไม Detroit ในวันนี้สามารถเอาตัวรอดจากการ turnover เยอะๆของตัวเองได้ครับ
เราไปต่อที่ Charlotte Hornets รับการมาเยือนของ Dallas Mavericks ที่ไม่มีลูก้าตั้งแต่เกมวันคริสต์มาสแล้วนะคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะทั้งสองทีมเนี่ยก็ต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีมาหลุดในช่วงท้ายเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
เปิดเกมมาไม่ถึง ห้า วิค่ะไครีเนี่ยก็ซัดสามคะแนนแรกให้กับ Dallas Mavericks ไปเลย และเกมวันนี้ค่ะไครีทำไป สามสิบสาม แต้มนะคะ เป็นแต้มในครึ่งแรกซะเยอะ ยี่สิบหก แต้มทั้งยิง สาม ทั้งข้ามทำแต้มเก็บฟาวล์วันนี้ลงสนามไปถึง สี่สิบ นาทีเลยค่ะเพื่อนๆ ร่วมกับเกมแห่งชีวิตของ Daniel Gafford นะคะที่มีกระแสข่าวการเทรดค่ะวันนี้กดไป สามสิบเอ็ด แต้ม สิบห้า rebound ก็อีก เจ็ด บล็อก ฟอร์มเหลือเชื่อมากๆเลยนะคะ ขนาดมีเกมแห่งชีวิตแบบนี้แล้วยังไม่ไหวเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ Charlotte Hornets ช่วยกันสู้ได้ดีมากๆ ได้ลาเมโลบอลทำไป ยี่สิบสาม แต้ม เจ็ด rebound เก้า assist ยิง สาม อีก ห้า ลูกค่ะ นี่ก็ลุ้นตัวจริง All Star เลยนะคะมาลส์บริจิตอีก ยี่สิบสาม แต้ม มีผู้เล่นของ Charlotte Hornets ทำแต้มอย่างน้อย สิบ แต้มถึง หก คนในเกมนี้ค่ะ ช่วงท้ายลาเมโลบอลพลาดลูกโทษค่ะดัลลัสมีโอกาสตีเสมอไปลุ้นในช่วงต่อเวลาแต่เคลย์ก็ยิงพลาดไปอ่ะวันนี้เลยกลายเป็น Charlotte Hornets นะคะที่เฉือนเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบต่อหนึ่งร้อยห้า ค่ะ
พูดถึงความสูสีนะครับ เราไปดูทีวูฟเดินทางไปเยือนเมมฟิสกิซซี่เมมฟิสเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญกับวันมาร์ตินลูเทอร์คิงมากๆนะครับ เพราะว่ามาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ยโดนสังหารเสียชีวิตที่เมืองเมมฟิสแห่งนี้
อืม
พวกเขาเริ่มมีกิจกรรมเกี่ยวกับวันนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนเกมแข่งขันมากๆเลย แล้ววันนี้เกมในวันนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นการเจอกันของจามอแรนแล้วก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ด สองซูเปอร์สตาร์ว่าที่ของหน้าตาของลีกเนี่ยแหละ ทั้งทีวูฟเองจะไม่มีดอนเต้ดิฟิเชนโซนะครับอีกพักหนึ่ง เนื่องจากตัวของเขาเจ็บที่บริเวณนิ้วโป้งเท้านะครับยังไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ แต่วันนี้ทีวูฟถือว่ามาดีมากครับ พวกเขาออกตัวได้ดีนำโดยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยแหละ วันนี้ สามสิบสอง แต้ม สี่ rebound สาม แอสซิสต์นะครับยิง สาม คะแนนไปอีก สาม ลูก สมแล้วล่ะครับที่เขาเป็นนักกีฬาที่ยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดของลีกในปัจจุบัน นาสริดสำรองทีเด็ดของทีมก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับ วันนี้ ยี่สิบเก้า แต้ม แปด rebound นะครับ เป็นการทำแต้มในช่วง quarter สุดท้ายถึง สิบห้า แต้มนะครับ นี่ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญของทีมตลอดเลย rookie ในวันนี้ก็ทำได้ดีครับร็อบเตริงแฮมในฐานะตัวสำรองวันนี้มีโอกาสลงสนามทำไปถึง
อือฮึ
สิบห้า แต้ม แต่ทางเมมฟิสกริซลี่เองเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับทีมของพวกเขาถือว่าเป็นทีม top three ในฝั่งตะวันตก มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาบุกมาเอาชนะพวกเขาได้อย่างแน่นอน
ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นฝ่ายตามซะส่วนมากแต่ไม่ยอมให้ห่างไปนะครับก็เกาะแต้มไล่บี้กันมาตลอดเลย วันนี้ได้เดสมอนด์เบนครับ ยี่สิบสอง แต้ม หก rebound กับ ห้า แอสซิสต์ยิงดีทั้ง สอง และก็ สาม คะแนน วันนี้ยิง สาม คะแนนลงไป สี่ ลูก จามอแรนวันนี้แต้มอาจจะไม่สูงมากนะครับ สิบเก้า แต้ม สี่ rebound กับ เจ็ด แอสซิสต์การยิง field goal ทั้งสอง
อือฮึ
และก็ สาม อาจจะไม่ค่อยดี แต่อยู่กับเกมตลอด เดี๋ยวก็มีจังหวะลุยเข้าไปดีดออกมาให้กับเพื่อน สร้างจังหวะให้กับคนอื่นทำแต้ม มีจังหวะของตัวเองก็ทำแต้มของตัวเองได้ เรียกว่าสร้างปัญหาให้กับทีวูฟตลอดทั้งเกม rookie เจเรนเวลก็ยังคงทำได้ดีนะครับ แต่ที่สำคัญในเกมวันนี้เนี่ยต้องยกให้กับเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ที่กดคนเดียว สิบห้า แต้มจาก ยี่สิบสี่ แต้มของตัวเองในช่วง quarter สุดท้าย ทุกครั้งที่เมมฟิสทำแต้มใส่ทีวูฟนะครับทีวูฟก็เอาคืนได้หมด
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นนาสรีดบ้างเป็น rookie บ้างเป็นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดบ้าง จนกระทั่งมาถึงช่วง สาม นาทีสุดท้ายของเกมเนี่ยนะครับทีวูฟดูนิ่งไปดูตื้อๆไป
อือฮึ
โดนเมมฟิสมีการ run นะครับแล้วก็มาครองเกม พวกเขาเนี่ยต่อสู้กันมาจนถึงช่วงท้ายเกมมากๆเลยนะครับ จังหวะสุดท้ายเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ลุยเข้าไปทางทีวูฟสามารถเบรกได้มีทั้งการบล็อกมีทั้งการประกบติดมากๆเลย และหลังจากจังหวะนั้นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดมีโอกาสครับที่จะยิง
อือฮึ
สาม คะแนนเพื่อจะพาทีมคว้าชัยชนะ แต่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดก็พลาดไป ในท้ายที่สุดทางเมมฟิสก็เบียดเอาชนะกลับมาได้นะครับ หนึ่งร้อยแปด ต่อ หนึ่งร้อยหก หลังจากจบเกมการแข่งขันแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาก็รู้สึกดีมากเลยนะครับที่ได้ต่อสู้กับจามอแรน ชื่นชมยกย่องว่าจาเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่สุดยอดคนหนึ่งของลีก มีความเร็วมีความกระตือรือร้นในการเล่นมากๆเลย และสิ่งที่เขาระวังมากที่สุดก็คือระวังไม่ยอมให้จาเนี่ยมายัดห่วงใส่เขาได้ เพราะว่าปกติเนี่ยเจ้าตัวจะเป็นคนยัดห่วงใส่คนอื่นเขาก็เลยรู้ดีว่าถ้าเกิดโดนใครสักคนหนึ่งโดยเฉพาะจาเนี่ยยัดห่วงใส่เขาเนี่ยแย่เลยโดนเป็นไฮไลท์ทั้งโลกแน่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าพลาดเนี่ยเสร็จจาแน่ๆเลยนะแอนน่ะเราไปต่อกันที่นิวยอร์กนิกส์รับการมาเยือนของแอตแลนตาฮอคส์ค่ะเทรยังไปเยือนแมดิสันสแควร์การ์เด้นแน่นอนค่ะความมันต้องบังเกิดขึ้น
แน่นอน
และวันนี้ฮอคส์ก็มาดีมากเลยค่ะ มีผู้เล่น เจ็ดจากเก้า คนใน rotation ที่ลงแข่งวันนี้ทำอย่างน้อย สิบ แต้มนำโดยเทรยังค่ะทำไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม หก แอสซิสต์ยิง สาม คะแนนลงไปอีก หก ลูก ได้สำรองทีเด็ดอย่างเดอังเดรฮันเตอร์อีก ยี่สิบสอง แต้มนิกส์ไม่ยอมง่ายๆแน่นอนค่ะเพราะเขาได้เจเรนแบรนสันนะคะกดไป ส สิบสี่ แต้มกับอีก หก แอสซิสต์ค่ะ สุดยอดจริงเนาะ เป็นเกมที่ หกสิบแปด ของตัวเขาเองในยูนิฟอร์มนิวยอร์กนิกส์ที่บรันสันทำได้ระดับ สามสิบ แต้มค่ะ ในฤดูกาลนี้มีเพียงแค่ เอส จี เอ กับนิโคลาโยคิชนะคะที่มีเกมระดับ สามสิบ แต้มกับอีก ห้า แอสซิสต์มากกว่าบรันสัน แม้เจ้าแคทที่เบรกไป สอง เกมยิงไม่ค่อยดีค่ะ มี สิบสาม แต้มแต่ไม่เป็นไรนะคะ พวกเขามาได้มิเคลบริจิตค่ะอีก ยี่สิบหก แต้ม ยิงดีมากระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้จอชฮาร์ตที่เล่นเหมือนเจ็บบริเวณต้นคอแต่ใจสู้จริงๆค่ะทำไปอีก สิบสี่ แต้ม เก้า rebound ห้า แอสซิสต์ครบเครื่องมากๆ นิวยอร์กนิกส์มาเริ่มคุมเกมอยู่ในช่วงกลาง quarter สุดท้ายค่ะ แล้วพวกเขาก็สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบ สำหรับนิวยอร์กนิกส์ในฤดูกาลนี้ค่ะ พวกเขาชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง ถ้ามิเคลบริจิตเนี่ยสามารถทำอย่างน้อยได้ ยี่สิบห้า แต้ม และถ้าหากไม่นับเกมในเพลย์ออฟเทรยังมาเยือนแมดิสันสแควร์การ์เด้นชนะ เจ็ด แพ้ สิบห้า แบบนี้จะมาเรียกว่าเป็น Knicks Killers ไม่ได้นะคะมิเน่แฟนๆนิกส์ไม่ยอมค่ะ
ต้องบอกว่านิวยอร์กนิกส์ในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ยังถือว่าทีมของพวกเขาทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆนะครับแม้ว่ามันจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างเนี่ยแต่มันก็ยังเห็นแสงที่แบบสามารถปรับเปลี่ยน
อืม
และก็มีโอกาสที่จะทำให้ทีมแข็งแกร่งต่อไปได้
ค่ะ
แตกต่างกับ Golden State Warrior เยอะมากๆเลยครับ Golden State Warrior ในวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือน Boston Celtics ทั้งทีมเนี่ยได้ Stephen Curry ลงสนามทำการแข่งขันนะครับทั้งๆที่เจ็บข้อเท้าคือตัวของเขาเนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เจ้าตัวก็ตัดสินใจลงสนาม ทางทีมขาดเดรมอนกรีนนะครับที่เจ็บบริเวณน่องตามข่าวคือต้องพักอย่างน้อย หนึ่ง อาทิตย์ และก็ยังไม่มีโจนาธานคูมิงกาที่เจ็บข้อเท้า ไม่มีโพเชมสกี้ที่ยังมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อลำตัว พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันยิ่งทำให้ขุมกำลังของ Golden State Warrior เนี่ยแทบไม่เหลือ
อือฮึ
เริ่มเกมมาไม่นานเท่านั้นเองครับ แฟนๆที่ตื่นขึ้นมาดูในช่วงเช้านะครับเกมวันนี้เนี่ยเกมคู่นี้เนี่ยเริ่มกันช่วงตีห้าบางคนอาจจะบอกเออขึ้นมาดูช่วงพักครึ่งกันละกัน
ค่ะ
ประมาณหกโมงตื่นขึ้นมา พอเปิดเห็นแต้มปุ๊บปิดนอนต่อดีกว่า
นอนต่อเลยดีกว่า
เพราะว่ามันสู้กันไม่ได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ quarter แรกจนจบ quarter สุดท้ายเนี่ย Warrior เป็นรองทุก quarter วันนี้ปัญหาคือพวกเขาไม่สามารถทำแต้มใส่ Celtics ได้จริงๆ พลังในการต่อสู้มันแตกต่างกันมากๆครับแอนดรูว์วิกกินส์ในวันนี้เนี่ยมีเกมที่แย่ที่สุดในฤดูกาลของตัวเขาก็ว่าได้
อืม
มีเพียงแค่ สี่ แต้ม พยายามยิง สิบเอ็ด ครั้ง ยิงรวมเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองครับ แบบนี้จะไหวได้ยังไง ในเกมวันนี้มีแค่สเตฟเฟนเคอรีนะครับในฐานะตัวจริง ที่สามารถทำมากกว่า สิบ แต้มได้ในตัวในฐานะตัวจริงครับ วันนี้สเตฟเนี่ยทำไป สิบแปด แต้ม สาม rebound สี่ แอสซิสต์ยิง สาม คะแนนไป สี่ ลูก แต่มันก็ห่างไกลกับความเป็นจริงครับที่จะสามารถต่อสู้แล้วก็เอาชนะเซลติกส์ไปได้ พลังในการทำแต้มของ Warrior ไม่ดีไม่พอนะครับ การยิงวงนอกของพวกเขาก็แย่ไปด้วยครับ
อืม
วันนี้ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยพยายามยิง สาม คะแนนไป ยี่สิบสี่ ครั้ง ยิงลงไปเพียงแค่ สาม ลูกเท่านั้นเอง ถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น แบบนี้จะสู้ยังไงไหวครับ
ค่ะ
มันไม่ไหวจริงๆ ใครจะเชื่อครับว่าในช่วง quarter แรกเข้าสู่ quarter ที่สองเนี่ยประมาณ เจ็ด นาทีครึ่งถ้าเกิดจำไม่ผิด
อือฮึ
Warrior ยิง field goal ไม่ลงเลยสักลูกเดียวนะครับ เกมมันก็ค่อยๆห่างไปเรื่อยๆครับ แป๊บเดียวเนี่ยตามเซลติกสิบสาม แต้ม สิบสาม แต้มไม่พอเป็น ยี่สิบ แต้ม ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า แต้ม
เป็นลมปั๊บ
สตีฟเคอร์ยกธงขาวตั้งแต่เกมยังไม่จบ quarter ที่ สาม ด้วยซ้ำไปครับ เอาตัวจริงถอดออกไปแล้ว เพราะว่าสู้ยังไงก็ไม่ไหวครับ ไม่มีประโยชน์ที่จะรั้งเอาไว้อยู่
อือหือ
ทั้งเซลติกส์ในวันนี้เนี่ยก็สบายๆ เจสันเททัม ยี่สิบสอง แต้ม เก้า rebound เจ็ด assist คริสแตปปอซิงกิส สิบแปด แต้ม เจ็ด rebound เจเรนบราวน์วันนี้ก็ไม่ได้ว่าดีอะไรมากมายนะครับ สิบเจ็ด แต้ม สี่ rebound แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเวลาที่เซลติกส์ยิงพลาด พวกเขาก็รู้ดีว่าเดี๋ยวก็มีคนเก็บ rebound เดี๋ยวก็มีคนคอยช่วย
อือหือ
follow เดี๋ยวเขาทำแต้มไม่ได้ เดี๋ยวคนอื่นก็ก้าวขึ้นมาทำแต้ม มีทั้งเพตันพิชเชิร์ดอีก วันนี้เนี่ยทางเซลติกส์เหมือนเป็นการเอาคืนจากเกมแรกที่เขาแพ้ในช่วงต้นฤดูกาลวันนั้นทุกคนต่างก็บอกนะครับว่า
ค่ะ
โอ้โห Warrior ในเกมวันนั้นเนี่ย เหมือนเป็น statement เกมทำให้เห็นเลยว่า Warrior เนี่ยยังมีดีอยู่นะ ตอนนั้นดีจริงๆ
จริงในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยดีจริงๆนะมิเน่
แต่ในเกมวันนี้เนี่ย มันแตกต่างกับที่แอดมินตูนพูดช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยราวกับคนละทีมเลยนะครับ
อืม
จบเกมในวันนี้เซลติกส์ถล่มยับจริงๆนะครับ ต้องใช้คำว่ายับครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อแปดสิบห้า
อือหือ
ห่างกันถึง สี่สิบ แต้ม ถึงบอกว่าเอาคืนอย่างสาสมจริงๆ สุดท้ายก็เสมอกันไปครับในซีรีส์ฤดูกาลปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง อยากจะบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
รวมถึงแอดมินตูนด้วยว่า ตั้งแต่ที่ Golden State Warrior ย้ายมาอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียแห่งนี้เนี่ยตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ไม่ว่าจะเป็นในนาม San Francisco Warrior หรือว่าจะเป็นตอน
อือหือ
Golden State Warrior ก็ตามไม่ว่าจะเล่นอยู่ที่ Oracle Arena หรือว่าจะย้ายมาอยู่ที่ Chase Center แล้วก็ตาม ทีมของพวกเขาในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ หก ในประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ที่แพ้คาบ้านระดับอย่างน้อย สี่สิบ แต้ม และในวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นานมากๆนะครับในเกมวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีที่แพ้ยับเยินคาบ้านขนาดนี้ พอได้ยินแบบนี้แล้วก็เศร้าแทนแฟนๆมากๆนะครับโดยเฉพาะแฟนๆที่อยู่ในสนามในเกมวันนี้ เชื่อว่ากลับบ้านออกไปเนี่ยเดินกันเงียบๆซึมๆเดินกลับบ้านแบบเซ็งๆแน่นอนครับเราเคยเห็นบรรยากาศแบบนั้นมาแล้ว
เซ็งไม่แพ้กันค่ะก็สเตฟานเคอรีนะคะก็ออกมาบอกค่ะหลังจากการแข่งขันนะคะบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าช่วงตั้งแต่ช่วงท้าย quarter แรกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างมันพังไปหมดเลยหลักๆแล้วในฤดูกาลนี้นะคะเขาบอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะว่าพวกเขาเนี่ยทำแต้มกันไม่ได้พวกเขาขาดจิตวิญญาณในการต่อสู้ค่ะราวกับไม่มีชีวิตและที่สำคัญค่ะพวกเขาสูญเสียความสามารถที่จะทำการแข่งขันได้พอได้ฟังแบบนี้แล้วแฟนๆ Warrior ใจแป้วเลยนะคะมิเน่
จริงครับหลังจากนี้เนี่ยแหละแฟนๆ Golden State Warriors ต้องจับตาดูให้ดีเลยนะครับ
อือหือ
เพราะว่าหลังจากจบเกมวันนี้เนี่ยพวกเขาจะเดินทางไปเยือน Sacramento Kings ซึ่งก็ถือว่าใกล้ๆนะครับห่างกันนิดหน่อยไม่ได้เหนื่อยในการเดินทางแน่นอนในเกมวันนั้นก็ยังคงไม่มีเดรมอนกรีนและก็ยังไม่แน่ใจว่าสเตฟเฟนเคอรีจะเอายังไงจะลงไหวหรือเปล่าพอจบจากเกมของ Sacramento Kings เสร็จปุ๊บเนี่ยพวกเขาจะได้เล่นในบ้านหกเกมติดนะครับเท่ากับว่าในเจ็ดเกมหลังจากนี้เนี่ย
อือหือ ค่ะ
พวกเราต้องมาเชียร์กันให้ได้นะครับอย่างน้อยขอชนะสักสี่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเพราะต้องเจอทั้งเลเกอร์อย่างเงี้ยเจอทั้ง
อืม
โอ เค ซี Thunder เจอทั้ง Phoenix Suns ถ้าเกิดว่าแพ้ยับเลยเนี่ยแบบแพ้หกชนะแค่หนึ่งอะไรแบบนี้นะ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวชี้วัดในฤดูกาลที่เหลืออยู่ของพวกเขาก็เป็นไปได้นะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วจะเป็นยังไง
คือตอนนี้ค่ะก็รอนักกีฬาบาดเจ็บนะคะที่ที่จะกลับเข้ามาค่ะ แล้วก็รอนะคะว่าก่อนที่จะช่วงเส้นตายการเทรดนะคะจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรของทีมหรือเปล่านะคะ เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆ Golden State Warriors วันนี้ได้ดูเกมกันบ้างหรือเปล่า มีใครตื่นเช้าบ้าง ดูแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างตอนนี้จิตใจเป็นยังไงบ้าง
สู้ไม่ไหว
ปรึกษากันได้นะคะเพื่อนรับปรึกษาค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี เอ ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ